กระเป๋า สาม แบบนี้ทางช็อปไม่รับซ่อมมาเช็คกันว่าคุณมีกระเป๋าแบบนี้อยู่ในกลุ่มของคุณหรือเปล่าค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ Most นะคะ และนี่คือช่อง Catzilla Most ค่ะ ช่องนี้เนี่ยจะอัปเดตข่าวสารแบรนด์เนมเนี่ยให้คุณไม่พลาดทุกการตัดสินใจซื้อแบรนด์เนมของคุณเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะโมสก็เอา trick จากประสบการณ์ที่โมสเคยเป็น เอส เอ ในร้านแบรนด์เนมไม่ว่าจะเป็นของ Dior หรือว่า Gucci นะคะ ก็ได้เก็บประสบการณ์ทั้งหมดแล้วก็มาแชร์กับเพื่อนๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ค่ะ นั่นก็คือกระเป๋า สาม แบบที่ถ้าเกิดว่าคุณมีอยู่แล้วมันเกิดปัญหามันพังขึ้นมาเนี่ยเอาไปซ่อมในช็อปแล้วนะคะเขาไม่รับซ่อมนะถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างนะก็อย่าลืมกดติดตามให้โมสก่อนนะคะแล้วไปฟังกันเลยว่าแบบแรกคืออะไรค่ะ Hola สำหรับกระเป๋าแบบแรกที่เอาเข้าไปส่งในช็อปแล้วช็อปไม่รับซ่อมนะคะก็คือกระเป๋าวินเทจนั่นเองนะคะกระเป๋าวินเทจคืออะไรนะก็คือกระเป๋าแบรนด์เนมนะที่เป็นรุ่นก่อนๆรุ่นเก่าๆนะคะหลายคนอาจจะเคยได้รับมรดกกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะจากคุณแม่จากคุณย่ามานะคะอันนั้นเนี่ยก็จะเรียกเป็นรุ่นวินเทจแล้วนะคะบางรุ่นเนี่ยมันเป็นวินเทจแล้วก็กลับมาฮิตใหม่อีกนะคะกระเป๋าใบนั้นจะนับเป็นวินเทจหรือว่าเป็นรุ่นล่าสุดนะคะอย่างเช่น Saddle เนี่ยก็เคยมีรุ่นวินเทจนะคะแล้วก็กลับมาฮิตใหม่นะคะแต่ว่าเวอร์ชันล่าสุดที่วางอยู่ในช็อปเนี่ยรูปร่างหน้าตาก็จะคล้ายคลึงแต่ว่าไม่เหมือน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะรุ่นที่มันผลิตก่อนหน้านี้นะคะประมาณ สิบ ปีขึ้นไปนะคะเราจะนับกระเป๋าแบบนั้นเป็นรุ่นวินเทจทั้งหมดเลยค่ะถ้าเกิดว่ามันเป็นกระเป๋าวินเทจนะคะคุณเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ยเอาเข้าไปส่งในช็อปเขาจะรับซ่อมหรือเปล่าอันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าเขาไม่รับค่ะไม่ใช่ว่าเขาไม่รับเพราะว่ามันเก่านะแต่เขาไม่รับเพราะว่ากระเป๋าเนี่ยมันเกิน สิบ ปีเกินคอลเลกชันของเขาไปแล้วทำให้เขาไม่สามารถจะหาอะไหล่หรือว่าไม่มีอะไหล่มาทดแทนที่จะมาช่วยซ่อมกระเป๋าของคุณได้นั่นเองค่ะ Hola กระเป๋าแบบที่สองนี่คุณจะต้องเช็คในกลุ่มของคุณเลยว่าคุณมีหรือเปล่านะคะคือกระเป๋าที่ไม่มี record ค่ะกระเป๋าที่ไม่มี record นะคะฟังดีๆไม่มี record นะคะไม่ใช่ไม่มีใบเสร็จนะคะถ้าเกิดว่ากระเป๋าที่มันมีใบเสร็จเนี่ยก็แน่นอนว่าคุณก็จะหา
Okay.
record ของเขาได้นะคะว่าซื้อที่ไหนอะไรยังไงแต่กระเป๋าบางใบเนี่ยไม่มีใบเสร็จแต่คุณซื้อเองหรือว่าคุณรู้ว่าใครเป็นคนซื้อแล้วก็ซื้อเมื่อไหร่อาจจะไม่ใช่วันที่ที่ตรงเป๊ะๆนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงปีก็ได้อย่างเช่นสมมติว่ากระเป๋าใบนี้นะคะโมสไม่ได้ซื้อเองสมมติว่าเพื่อนซื้อมาให้นะคะแล้วก็โมสรู้ว่าเพื่อนคนนั้นเนี่ยชื่ออะไรนะคะก็สามารถเข้าไปที่ช็อปเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมติอะซิปพังอย่างเงี้ยโมสก็เอากระเป๋าเนี่ยเข้าไปที่ช็อปใช่ไหมคะแล้วก็บอกเขาว่าใบนี้นะคะได้มาเพื่อนซื้อให้เมื่อประมาณสามปีที่แล้วนะเพื่อนชื่ออะไรนะแล้วก็สามารถพิมพ์ค้นหาเข้าไปได้เลยด้านในนะคะว่าชื่อของเพื่อนเนี่ยชื่ออะไรนะคะก็จะมีขึ้นมาเลยว่าเพื่อนเนี่ยซื้อใบนี้จริงหรือเปล่าซื้อที่ไหนอะไรยังไงนะคะก็จะหา record ของกระเป๋าใบนี้ ได้เจอนั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณได้กระเป๋ามาสมมติเป็นกระเป๋ามือสองที่คุณซื้อมาแล้วก็คุณก็ไม่รู้ว่ามันไม่มี record อะไรเลย ไม่รู้ว่าใครเป็นคนซื้อคนแรก ไม่รู้ว่าซื้อที่ไหน ไม่รู้ว่าซื้ออะไรนะคะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากที่ช็อปจะไม่รับซ่อมเนื่องจากว่า record เขามีไม่พอนั่นเองนะคะ หรือว่าอีกหนึ่งกรณีก็คือเขาอาจจะรับซ่อมนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องให้คนที่เป็น atelier เนี่ยเขาเป็นคนตัดสินใจว่ามันสามารถซ่อมได้หรือซ่อมไม่ได้นะคะแต่ว่าก็ระยะเวลาในการทำงาน process ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะยาวนานแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเร่งรีบอะไรเงี้ยบอกได้เลยว่ามันเป็นการเสียเวลามากๆนะถ้าเกิดว่าคุณซื้อกระเป๋าใบไหนมานะคะหรือว่าได้ใบไหนมาจากที่ไหนเนี่ยพยายามหา record นะคะว่าเขาซื้อที่ไหนนะคะอย่างน้อยรู้ว่าซื้อที่ไหนซื้อปีอะไรนะคะแล้วก็ถ้ามีชื่อหรือว่าใบเสร็จนะคะไม่ว่าจะเป็น gift receipt นะใบเสร็จเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นใบเสร็จที่เป็นใบเสร็จของแท้ใบเสร็จตัวจริงนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีราคามีนู่นนี่นั่นนะไม่จำเป็นนะอาจจะเป็น gift receipt นะคะหรือว่าใบเสร็จของขวัญนะคะที่มันไม่มีราคาแต่ว่าระบุที่มาที่ไปของกระเป๋าใบนั้นอย่างนั้นเนี่ยก็สามารถใช้เป็น record ของกระเป๋าใบต่างๆใบนั้นๆได้แล้วค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีที่มาที่ไปการทำงานของทางช็อปที่จะรับกระเป๋าใบนั้นมาซ่อมเนี่ยก็จะเป็นไปได้ง่ายกว่าทำงานได้เร็วกว่านะคะเมื่อเทียบกับกระเป๋าที่มันไม่มีที่มาที่ไปเนี่ยจะใช้ระยะเวลาในการทำงานตรวจสอบเนี่ยนานมากกว่านะคะหรือว่าซ้ำร้ายที่สุดเลยคือเขาก็อาจจะไม่ได้รับซ่อมเลยก็เป็นไปได้ค่ะ Hola. และกระเป๋าแบบที่สามนะคะที่ทางช็อปไม่รับซ่อมค่ะก็คือกระเป๋าของปลอมนั่นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมันจะไม่ใช่วิธีการที่คุณสามารถแบบว่าเดินเข้าไปแล้วอยากจะเช็คว่าโอเคใบนี้เนี่ยเพิ่งซื้อมาไม่รู้ว่าของจริงหรือว่าของปลอมเอาเข้าไปให้ช็อปตรวจซะหน่อยดีกว่าอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่แบบนั้นนะคะสมมติว่าคุณถือกระเป๋าของปลอมเข้าไปในช็อปอย่างเงี้ยแล้วก็ถามเขาว่าเออช่วยดูให้หน่อยได้ไหมคะว่าใบนี้เป็นของจริงหรือของปลอมอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะคะมีลูกค้าหลายคนที่ซื้อของมาจากแบบเว็บไซต์มือสองอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่ที่เมืองไทยที่ต่างประเทศนะก็คือทั่วโลกเนี่ยมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเป็นปกตินะคะถ้าเกิดว่าเขาซื้อมาจากเว็บไซต์มือสองบางทีเนี่ยเขาก็เอามาให้ทางช็อปนะคะก็ถามว่ามันเป็นแบบของแท้หรือว่าของปลอมให้ทางช็อปช่วยดูซึ่งทาง เอส เอ เนี่ยไม่สามารถบอกได้นะคะว่ามันเป็นของแท้หรือของปลอมแม้ว่าเราจะรู้ตามประสบการณ์ของเราก็ตามนะคะซึ่งบางใบเนี่ยก็คือมองปุ๊บเห็น pattern ก็รู้เลยว่ามันไม่ใช่ของแท้แต่ว่า เอส เอ เนี่ยจะไม่สามารถบอกได้ว่าแท้หรือปลอมนะคะเพราะว่ามันเลยขั้นตอนการทำงานของ เอส เอ ไปแล้ว เอส เอ เนี่ยคือคนที่ให้บริการนะคะทางด้านการซื้อของนะคะทางด้านการอำนวยความสะดวกในช็อปนะคะคนที่มีอำนาจตัดสินใจว่ามันเป็นของแท้หรือของปลอมเนี่ยก็จะอยู่ที่มันจะมีทีมตรวจสอบทีม atelier นะคะซึ่งเขาเนี่ยมีความชำนาญในการตรวจสอบกระเป๋าบางใบเนี่ยปลอมเหมือนมากๆแต่ว่าคนที่เขาทำกระเป๋าเนี่ยเขาจะรู้ว่าโอเคเย็บได้แบบนี้มันไม่ใช่งานของเขานะคะหรือว่าวิธีการลงฝีเข็มแบบนี้วิธีการปักนู่นนี่นั่นแบบนี้นะคะเขาก็จะดูออกนะคะว่ามันเป็นงานของทางแบรนด์หรือไม่ใช่งานของทางแบรนด์นั่นเองเพราะฉะนั้น
Okay.
เอส เอ ไม่สามารถให้คำตอบได้แม้ว่าคุณจะเอากระเป๋าปลอมเข้าไปส่งในช็อปก็ตามค่ะซึ่งกระเป๋าของปลอมเนี่ยหลายคนก็ทราบอยู่แล้วว่าทางช็อปไม่ได้รับซ่อมนะคะกรณีที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือทางช็อปเนี่ยอาจจะรับกระเป๋าเอาไว้นะคะแล้วก็ส่งต่อไปให้ทาง atelier เขาเป็นคนตรวจสอบนะคะว่าสามารถซ่อมได้หรือซ่อมไม่ได้แล้วเขาก็จะส่งกลับมาพร้อมกับเหตุผลที่ บอกคุณนะคะว่ากระเป๋าใบนี้ซ่อมได้นะคะต้องมีค่าใช้จ่ายไหมหรือว่าไม่มีค่าใช้จ่ายหรือว่าใบนี้เนี่ยซ่อมไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรนะคะแต่ว่าต่อให้เป็นของปลอมเนี่ยเขาก็จะไม่ได้บอกคุณตรงๆหรอกว่าใบนี้มันเป็นของปลอมนะคะมันก็จะมีวิธีการบอกอ้อมๆนะแต่ว่าด้วย sense ของเราเนี่ย sense ของคนที่รับรู้เนี่ยคนที่รับฟังเนี่ยก็จะด้วย sense ของคนที่รับฟังเนี่ยก็จะสามารถรับรู้ได้แล้วแหละว่ามันมีแบบว่าบางอย่างที่ผิดปกติกับกระเป๋าใบนี้นะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นกระเป๋าอีกหนึ่งแบบที่ทางช็อปไม่รับซ่อมค่ะก็คือกระเป๋าของปลอมนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือกระเป๋าสามแบบที่ทางช็อปไม่ได้รับซ่อมนะคะถ้าใครอยากให้โมสมาแชร์ trick นะคะจากที่โมสเก็บประสบการณ์จากการทำงานเป็น เอส เอ ในช็อปแบรนด์เนมเนี่ยเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆแบบนี้อีกนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปว่าเอาอีกเอาอีกเอาอีกนะคะถ้ามีคนแบบว่าอยากให้มาแชร์เยอะๆเอาอีกเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวโมสจะแบบว่ารวบรวมวิชามารที่ใช้ในการทำงาน เอส เอ นะเอามาแชร์ให้กับทุกคนในช่องนี้เลยค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวสารแบรนด์เนมนะคะแล้วก็ไม่อยากจะตัดสินใจผิดพลาดนะคะก็มาอัปเดตกันได้ที่ช่อง Catzilla Most ช่องนี้เลยค่ะ add กันเอาไว้นะคะ follow กันเอาไว้เป็นเพื่อนติดตามกันเอาไว้ดีกว่าค่ะวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย adios.